ครับ พามาดู รังนกกินปีฮะ หรือว่านกกาฝาก เขาทำรัง เหมือนพวกเหมือนรังนกพวกนกกระจาบครับดู ทางเข้าเขาครับ ครับไม่ดูแค่นี้ครับ เราไม่เข้าเขาไปรบกวนเขามากกว่านี้แล้ว เผื่อเขามีลูกอยู่ เกรงใจเขา รกมากครับที่เขาอยู่ ดูครับ ข้างๆนี่เป็นหนามกันทั้งนั้นเลย ระวังยากหนามเยอะโอ้ย สามมุดพามดู แต่แม่เขาไม่เห็นนะ เขาอาจจะออกไปหากินแล้ว ข้างล่างมีรังผึ้งนะครับ รังผึ้งมีไหม คงต่างฝ่ายต่างอาศัยกันอยู่ รังนกข้างล่างรังผึ้ง วันนี้มาเดินเที่ยวป่าครับหลังฝนตก สักสองอาทิตย์ครับ ต้นไม้ใบหญ้าเริ่มเขียวชอุ่ม ให้ดูบรรยากาศ เสียงจักจั่นร้อง นี่ครับเรามองไม่ดีก็ไม่เห็นคิดว่า ใบไม้แล้วเนี่ย ครับไปนะไม่ดูไม่ไม่รบกวนครับดูแค่นี้พอครับ ให้ดูป่า หลังฝนตกครับเขียวชอุ่ม คนละบรรยากาศกับหน้าแล้งเลย พอหน้าแล้งแล้วแห้งดิน แตกระแหงใบไม้ โอ้ นะฮะให้ดู นี่เป็นต้นผักติ้วครับ ดูใบเขาสงสัยพวกแมงกินูนมากินแล้วครับ ฮะนี่ต้น ต้นเต็งต้นลัง ป่าเต็งลัง โคก ต้นใหญ่มากครับ สวยเลย ครับ เอากันสั้นๆครับ